ดีใจมีแฟนคลับกับคนอื่นเขานะ แต่บางทีก็อดคิดไม่ได้ว่า บางคนนี่แม่งเป็นแฟนคลับหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรกูวะเนี่ย ชวนไปเวียนเทียนที่เชียงใหม่ อ่ะกูก็ไปตั้งจิตไว้แล้วว่าใครชวนไปไหนกูก็ไปก็ไปเวียนเทียนวัดสวนดอกเป็นโบสถ์เก่าๆคือปกติเวลาคนเยอะๆผมไม่ไม่ไม่ไปไหนนะครับ ไม่ไม่ถนัด ผมก็ไปเวียนเทียนโบสถ์เก่าๆระเบียงไม่กว้างมากคนก็เดินกันแบบสวยงามมากกลิ่นธูปควันเทียนแสงวับวับแวมแวม เคล้าคลอเสียงสวด ยันโด โอ ริยามูเลตากยานังนันทิวัฒโนตะอุดเพราะมากเดินเดินเดินไม่ได้ใส่หมวกคนจำไม่ได้หรอกท่ามกลางความมืด เดินไปเดินไป ได้ยินเสียงงุ้งงิ้งข้างหลังละ มึงว่าใช่ไหม มึงเข้าไปดูสิหานี่มึงเข้าไปดูใกล้ๆนี่ก็เดี๋ยวมึงก็แทรกมาดิคนแม่งก็เยอะมึงก็มาดูไปยับหยังมีทั้งเหนือทั้งอะไรยับหยังอู้อ้าปิ๊กอิงอังอังอังใจเขาอยู่กับเรา เขาเดินมาหาละ ใจจดจ่อ อยากจะเช็คดูว่าใช่ไหม โดยที่ไม่ได้คำนึงเลยว่าตัวเองถืออะไรอยู่ ทุกคนมีความยาวออกจากตัวประมาณฟุต ก็ไปอยู่ที่มึงมาสิมึงก็ตามมาดูสิมึงดูข้างๆ โอ้ยน้ำโอ้ย เราหันไปใช่จริงๆด้วยมึงมาแล้วมาแล้วพวกมึงอีจอยมึงมาเลยมาเป็นฝูง ทุกคนอาวุธครบมือ เหมือนอยู่ในดงหอยเม่น เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่โอ้ยน้องขอพี่ หนักเลยเรามีแต่ดุนต้องดุนไปข้างหน้าคนแน่นเราดุนออกไปข้างหน้า สมมติผมอยู่นี่ผมพยายามจะดุนมาอีกข้างหน้าได้ยินเสียงอะไรดาราเลยมาอะไรเหรอ น้องครับพุนไปหมดแล้ว นี่คือข้างหน้าไอ้พวกข้างๆข้างๆไม่ใช่แฟนคลับต้องการความสงบแต่ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นหันดูเร็วๆไหนอะไรดารา เวลาคุณถือเทียนแล้วหันไปดูเร็วๆลองสิ น้องฮะ กูไม่อยู่แล้วครึ่งรอบพอวันนี้ กลับไปบ้านไปสวดที่บ้านก็ได้ สวดแช่งพวกแม่งเนี่ย ผมไปทำบุญที่สุพรรณโดนแฟนคลับลากไปตบหน้า คือเขาเขาออกบูธอะออกบูธแบบมันจะมีบูธหมักน้ำ อี เอ็ม บูธนวดกดจุดฝ่าเท้านี่นวดตบหน้าตบหน้า ตบหน้าแบบเนี้ย น้ำหนักจริงแบบเนี้ยที่เราดูตามทีวีอะ ที่ปรับกระชับเปลี่ยนรูปใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ ไม่เกี่ยวกับผมนี่ผมจะเดินผ่านไปเฉยๆเขาให้ลูกไปจับมือลากมาจับนั่งเก้าอี้ ให้ลูกถ่ายคลิป คือประมาณว่าจะเอาไป ไว้ประชาสัมพันธ์อ่ะมาจับนั่งปุ๊บไม่ได้ถามอะไรกูก่อนเลยพูดกับกล้อง ตบหน้าวีแก้สีชราเหี่ยวหย่อนยานย่นเราท้าตบจบปัญหาปกติ สามหมื่นแปดพัน นี่ตบให้ฟรีเดี๋ยวเก็บคิ้วเก็บคางเก็บปีกจมูกเก็บตรงนี้เก็บโหนกเก็บหูเก็บเก็บแม่งจะเก็บหน้ากูหมดเลย ไม่ได้ถามกูเลยสักคำ อัดกูเลยอย่างหนักหน่วง เหมือนโดนช่างกลมาสาวที่ใบหน้า เจ็บชิบหายโคตรเจ็บนี่น้ำหนักจริงนะ ผมเจ๊เจ๊เดี๋ยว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  อีลูกนี่ก็ถ่ายบอกน้องอย่าถ่ายสภาพพี่ คือมันไม่น่าดูหรอกน้องว่าน้อง เจ๊เจ๊เดี๋ยวใจเย็นๆ เจ๊ เจ็บครับเจ็บเจ๊ มันอะไรผมเคยไป ไปข่มขืนหมาเจ๊หรือไงเจ๊ เจ๊ทำไม ต้องมาระบายกับผมเนี่ย นี่ ดูกันมาทั้งบ้านเลยนะดูกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะ แหมแค่นี้ก็ไม่ได้อ่ะ บอกดูแต่เด็กละทวยอีกละละทวยอ่ะแฟนคลับอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 นะอีกข้างเจ๊เจ๊เจ๊ข้างเดียวพอไม่ได้ไม่งั้นมันไม่เสมอกัน เจ๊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 พอพอก่อนพอก่อน เจ๊ตบอีกทีผมตบเจ๊คืน กูไม่ไหวละแฟนคลับก็แฟนคลับแต่กูไม่ไหวจริงๆคือผมเป็นคนยังไม่ ยังไม่กระจ่างในศาสตร์ชนิดนี้คือเราอยู่บนโลกมาสี่สิบเจ็ดปี หน้าเราจะเปลี่ยนแปลงจากการทุบสี่ครั้ง กระดูกเรากระโหลกเรามันจะบิดรูปภายในการตบสี่ครั้งเหรอมันอยู่มาสี่สิบเจ็ดปีคุณเคยเอากระโหลกอะไรมาเคาะเคาะแล้วมันจะบิดรูปไหมมันยังไม่มันแข็งมากกล้ามเนื้อจะมาถูกตบแล้วมันบิดปุ๊บแล้วหน้าเราจะเป็นสันจมูกผมอยู่มาอย่างเงี้ยกูโตบานอย่างเงี้ยมันจะมาทำเป็นสันขึ้นมา คือมันมันมันใช่เหรอคิ้วเคิ้วตบปุ๊บปั๊บมันจะมาเข้ารูปมันใช่เหรออย่างนี้อีเจ๊กูเห็นพุงมึงยื่นมาหกกิโลกูขอกระทืบหกทีลดไปสามกิโลมึงเอาไหม ก่อนมาเดี่ยวนี่ผมไปซิดนีย์ไปเจอแฟนคลับคือผมนั่งกินผัดไทยของผมอยู่ดีๆอยู่ร้านอาหารชาติไทยชั้นสอง ปรากฏว่ามีแฟนคลับเขานั่งกินอยู่ข้างล่างแล้วเขาเงยหน้าไปเห็นอึ้ง เขาก็พุ่งทะยานขึ้นไป วิ่งขึ้นไปชั้นสองเจอผมนั่งกินอยู่ โอ้ my โอ้ my โอ้พี่โน้ตโอ้ my I can't believe it โอ้พี่โน้ต โอ้พี่โน้ตอืมคือพี่โน้ต you know อืมพี่โน้ตอืม you know ถ้าออมเยอะแสดงว่าอีนี่อยู่เมืองนอกมานานละ ออมพี่โน้ต you know โอ้ พี่โน้ตหนูกำลังคิดอยู่พอดีเลยครับว่า ต้องการใครสักคนหนึ่งที่แบบว่า มาทำฝันหนูให้เป็นจริงอะแล้วหนูพี่เชื่อไหมแบบ พระเจ้าส่งพี่มาเหมือนแสงส่องสว่างแล้วแบบขึ้นไปเจอพี่อะ Oh my god Oh my god โอ้พี่โน้ตแบบพี่อะต้องเป็นพี่เลยอะพี่ที่จะมาทำฝันหนูให้เป็นจริงอะพี่ เออ ฝันหนูคืออะไรคะคือพี่โน้ตคะหนูนะคะบินมาจากสิงคโปร์ครับพี่โน้ตมาที่เนี่ยเพื่อจะมาดูฉลามเลยครับพี่อ๋อมาดูฉลามสิงคโปร์ไม่มีอควาเรียมหรือไงคือพี่โน้ตมันไม่เหมือนกันนะคะคือมันไม่ใช่ดูฉลามในอควาเรียมแต่ว่าจะไปดูฉลามแบบที่เขาใส่เราลงไปในกรงนะครับพี่โน้ตแล้วหย่อนลงไปใต้ทะเลแล้วฉลามนี่จะมาว่ายรอบๆเรา อ๋อ พี่ไม่ถนัด พี่สายจระเข้ คือพี่โน้ตพี่ไม่เข้าใจนะคะฉลามที่มานี้ไม่ใช่ฉลามธรรมดามันเป็นแบบ Great White Shark มันเป็นฉลามขาวยักษ์มากมีอยู่ประมาณ สองสาม ที่ในโลกใบนี้มีแอฟริกาใต้แล้วก็มีที่นี่หนูยอมบินมาที่นี่เลยพี่ หนูไม่ไม่ไม่ไปชวนแฟนหนูแล้วทำไมต้องเป็นพี่คือแฟนหนูจริงๆมันจะมาแต่ว่ามันมันมีงานแล้วก็เออมันก็ cancel ไปต้องกลับไปทำงานทีนี้หนูต้องการใครสักคนมาเติมเต็มซึ่งพี่เลยพี่อาจจะไม่เชื่อหนูนะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูเรียกแม่ แม่ แม่เดินตามขึ้นมา คุณโนตคะดิฉันบินมาจากวอชิงตันดีซีค่ะก็เนี่ยเพื่อมาสานฝันทำให้ฝันลูกมันเป็นจริง พวกเราก็ดูคุณโน้ตกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะตั้งแต่มันยังกระเปียกขากูละทวยอีกแล้วตั้งแต่เด็กนะคะคุณโน้ตก็ช่วยให้ฝันของเด็กคนหนึ่งมันเป็นจริงไม่ได้หรือไง พูดยังไม่ทันจบอีน้องนี่ลงไปคุกเข่ากับพื้นร้าน เล่นใหญ่เลยรัชดาลัยเธียเตอร์เลยมึง please please อ่ะน้องนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อนคุณแม่นั่งหายใจลึกๆก่อนผมขอถามสามข้อ หนึ่ง มันหนาวไหมที่นั่นอ่ะ เพราะผมเป็นคนขี้หนาวมาก ผมเนี่ยไม่ว่าจะ ฤดูอะไรเปิดแอร์ไม่เปิดแอร์ต้องใส่ถุงเท้านอนกับหมวกไหมพรมเหมือนคนแก่ขี้หนาวมากแล้วตอนนั้นซิดนีย์แม่งก็หนาวอยู่แล้วหนาวไหมอ๋อพี่โน้ตครับที่นั่นมันเป็นเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งมันก็จะเหมือนแบบว่าคือชายทะเลเมืองร้อนฉะนั้นเรื่องหนาวไม่ต้องห่วงนะครับพี่ไม่ต้อง worry โอเคนะคะ โอเคอืม นานได้ป่ะไปไกลไหมสองชั่วโมงครึ่งครับพี่อ๋อ เรือออกจากฝั่งไปอ่ะนานไหมเพราะพี่เป็นคนเมาเรือ รถนี่ยังไม่ได้แล้วจะขึ้นไปครึ่งปลายได้กูลงก่อนแล้วกูอ้วกมา สามสี่ รอบแล้วเรือนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่เป็นคนเมาเรือพี่น้องคะเรือออกไปประมาณสิบห้านาทีเราก็เจอฉลามอยู่แล้วเพราะที่นั่นเป็นดงฉลามพี่เข้าใจไหมฮะ ระหว่างทบทวนว่ากูจะไปกับมึงดีหรือเปล่าเนี่ยค้นพบว่าตัวเองอยู่บนเครื่องกับมันละ โดยไม่รู้จักกันมาก่อนเลย นั่งไปออกเช้าแม่งบอกแป๊บเดียวถึงมืด บินจากซิดนีย์ซิดนีย์ไปลงเมืองไกลๆซิดนีย์เลยชื่อเมืองอดิเลรอต่อเครื่องอีกสามชั่วโมงต่อจากอดิเลไปเกาะเล็กๆชื่อพอร์ตลิงคอนห่างออกไปอีกซัดไปเปิดประตูท่าอากาศยานแม่งมืด มืดไม่พอแม่งหนาวมากคือจากเดินธรรมดาเนี่ยเนี่ยประตูเนี่ยเดินเออ
ไม่ไม่หนาวหนาวหนาวเย็นเย็นเย็นนิ้วนั่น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 บอกว่าไม่ไม่ไม่หนาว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 
อ๋อพี่นอนหนาวเหรอคะหนูกับแม่โอเคก็มึงอยู่เมืองนอกกันไง
น้องน้องน้องมันไม่ไม่ไหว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 แล้วน้องน้องน้อง
เพราะผมไปอ่ะผมไม่ได้เอาอะไรไปเลยผมไม่ได้อะไรเลยผมไปเสื้อยืดข้างในตัวหนึ่งตัวบางๆแล้วมีแจ็คเก็ตแบบมีฮู้ดบางๆกางเกงหนึ่งตัวรองเท้าผ้าใบหมวกหนึ่งใบ กางเกงในสองแปรงสีฟันหนึ่งไม่มียาสีฟันด้วย คติผมนี่คือถ้าไปเที่ยวกับคนอื่นไม่ต้องเอายาสีฟันไป เพราะว่ากูไปป้ายเอาจากมึงได้อยู่แล้วยังไงมันต้องเอาไปนึกออกปะพอออกปุ๊บไม่เหงา แล้วก็รอรถแท็กซี่พอร์ตลิงคอนเป็นเกาะเล็กๆมีรถแท็กซี่ทั้งเกาะไม่เกินห้าคัน มาลงมาจากเครื่องเนี่ยต้องไปยัดอยู่ในแท็กซี่คันเดียวกันแล้วก็บอกทางมันก็จะวนส่งจนครบ ซึ่งกว่าจะครบมารับเรานี่ก็มืดดึกเข้าไปหนักเลยพาเราไปนอนบังกะโลเก่าๆริมทะเลอ่ะไปหนาวมากรอดมาได้เพราะบังกะโลนั้นมันมีอะไรอะเตียงไฟฟ้าอะไรไม่รู้ที่มันอุ่นอะพอจะรอดได้ ก่อนจะหลับบอกน้องน้องน้องชิบหายพรุ่งนี้ตื่นกี่โมงบอกพี่ด้วยนะพี่จะได้เตรียมตัวอ๋อพี่โน้ตคะพี่เหนื่อยมาทั้งวันแล้วพี่นอนสบายๆเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูปลุก ตีห้า เวลาสบายบ้านมึงคือตีห้าใช่ไหม ตีห้าฝนตกอีกโอ้ยฝนปล่อยลงมาฝนปล่อยหนักขึ้นหนักขึ้นตอนตีห้าที่แม่งหนาวมากกู กู
เอาผ้าห่ม ดึงออกมาผ้าปูของโรงแรมพันตัวพันตัวพันหัวเป็นพระทิเบตเดินตามออกไป ไปไหนอะน้องไปไหนลมก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยเดินตากฝนไปห้าร้อยเมตรเพื่อไปขึ้นเรือ เรือแม่งก็เป็นเรือไม่ใหญ่มากมีฝรั่งเดินขึ้นไป ประมาณยี่สิบคนรวมเจ้าหน้าที่นะฝนสาดเข้ามาข้างๆสาดมาข้างหลังกูขึ้นไป หนองทะเลก็เป็นอย่างเงี้ยฟ้าก็มืด โอ้ยกู มาทำอะไรตรงนี้ น้องน้องน้องหิวหิวน้องมีมีอาหารเช้าไหมพี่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 เป็นกดกดกดไหลไหลย้อนคือไม่งั้นมันจะแสบท้องถ้าไม่ได้กินอะไรมีมีเปล่าอ๋อพี่โน้ตคะบนเรือนี้มีอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีมีตอนเช้าอาหารเช้านะคะคือเดี๋ยวน่าจะมีขนมปังพี่เห็นไหมคะแล้วก็มีชีสมีโยเกิร์ตนะคะแล้วก็มีน้ำส้มอะไรนะเป็นน้ำส้มปลอมนะที่ต้องมาผสมน้ำน้ำส้มแล้วก็มีเนยมีอะไรหลายอย่างพี่พี่สบายค่ะ คือผมเห็นแล้วแต่ผมรู้เลยว่าผม กินไม่ได้อะคือผมไม่คน กินเนยกินชีสกินโยเกิร์ตแม่งขี้แตก ยิ่งไอ้น้ำส้มปลอมต้องผสมกินแล้วมันขี้แตกคือสายโยเกิร์ตนี่ไม่ต้องกินอ่ะจริงๆแค่มองปุ๊บแม่งจะแบบรู้สึกไม่สบายตัวแล้ว มันเป็นอย่างนั้นเลยเป็นมาตั้งแต่เด็กมันแพ้มาตั้งแต่เด็กเลยเรื่องยาคูนี่ไม่ต้องพูดถึงยาคูทุกวันนี้ไม่ต้องกินแล้วเดินไปในเซเว่นยืนกำขวดเฉยๆเอ่อกำขวดปุ๊บแม่งเริ่มตุยๆแล้ว อืม ออกไปขี้ได้เลยไม่ต้องซื้อ เป็นระบบทัชสกรีน โหแล้วมาเจออย่างนี้ปุ๊บแต่มันไม่มีทางเลือกมันก็คือในเรือก็ต้องกินตอนแรกก็เล็มเล็มขนมปังอ่ะแม่งก็ฝืดชิบหายเล็มมาเล็มขอบขนมปังแม่งก็ฝืดฝืดแม่งอ่ะเอาหน่อยๆเอาแฮมเฮิมก็ได้เอามาเอาชีสก็ทนทนไปแล้วกันแม่งเอาโยเกิร์ตก็ได้ว่าหานมด้วยมามามาน้ำส้มน้ำส้มอ่ะของเมืองนอกแม่งคงดีคงไม่มีอะไรกับเราอ่ะนึกออกกินกินไปเถอะดีกว่าไม่งั้นมันแสบท้องใครเป็นกรดไหลย้อนอ่ะจะนึกภาพออกมันร้อนเผากินไปเสร็จปุ๊บอ้าว ทนไปเรือซึม ซึมฟ้ามืดฝนสาดเข้ามาฝาดมาท้ายเรือท้ายเรือฝรั่งมานั่งอัดเบียดกันเบียดกันอยู่ซึม ซึมเหมือนใน Discovery ที่กูดูเลย ที่เขาออกไปล่าปูขนอะไรกันนะ ซึมซึมผ่านไปสิบห้านาทีดูนาฬิกาเรือถามน้องน้องไหน ไหนไหนฉลามมายัง อ๋อพี่โน้ตครับ ลืมบอกไปเราต้องไปอีกสามชั่วโมงค่ะ คุณหลอกดาว กูไหวที่ไหนอะสามชั่วโมงกูไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกซึมซึมขนาดนี้ผ่านไปชั่วโมงแรกอ้วกมาละ โอ้โหนั่งเบียดเบียดกันอยู่นะซึมซึม ฝรั่งรู้อาการหยิบถุงอ้วกมา เต็มไปถุงที่หนึ่ง